รื่องบินมาตลอดเลยครับตอนนี้มันไม่ทัน
<laughs> ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้ครับซานโตลิน
ช่วยให้ดู
ใช่ครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามา
ใช่ครับคึ กจัดมาก
เพิ่งลงเครื่อง
เพิ่งลงเครื่องมาเนี่ย
ใช่ไหมตัวนี้ดีครับ
แป๊บเดียวจะไป3-4 พันละ
แล้วก็ชุดนี้ที่ใช้ก็เห็นผล
เนี่ย
เออชุด
ไวพวกเนี้ย
คุ้มเลย
JR ชุดเนี้ยครับชุด JR ชุดเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาตนะครับ
มันเป็นที่เราดูมันจะเป็นโปรตีนใช่ไหมครับเป็นชุดโปรตีนเป็น
อ่ะครับ
สำหรับบำรุงพวกไก่หนุ่มอย่างเงี้ย
ครับ
ไก่หนุ่มที่เราจับ
เออนี่ไก่หนุ่ม
มาใหม่สำหรับพวกที่เริ่มเลี้ยงอาจจะเลี้ยงไปแบบ บอนปลาไปไล่แข็งอย่างเงี้ย ชุดนี้ดี
คุ้มด้วยเพราะกระปุก 100 เม็ด
ใช่
โอ้ 100 เม็ดนะ
ใช่ มันได้เยอะ
มีห้ากระปุกก็คือ500
มันได้เยอะ
เม็ดอ่ะ
ใช่ครับมันได้เยอะมาก
ถ้าเลี้ยงเป็นตัวนี่ประมาณ5-6 ตัวได้นะถ้าแบบเอาแบบ14 วันอะไรวันทางยาวลองเลี้ยงชนอะไรเงี้ย
เยอะนะเยอะเยอะครับ
เยอะเยอะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าไม่กินแบบ เปลืองจริงๆอ่ะ
อ่าจริงจริงใช่ครับ
อู้นานอันเนี้ยใช้ได้นานนานมาก
คุ้มค่าเนาะ
ใช่ครับคุ้มค่ามากตัวนี้
คุ้มค่า สุด
อ่ะ
นี่สองกระปุกอยู่นี่นี่
เดี๋ยววันนี้เราไปดูที่ลำปำแจกให้ดีกว่า
แอบอยู่นี่
อันนี้ก็ใช้ดี
แอบอยู่นี่นี่ ไม่ย่อย
305 ย่อย
แล้วก็ที่ใช้ประจำก็จะเป็นพวกนี้ครับ
ดี
นี่ขาดไม่ได้ 17ครับอีกหนึ่งตัว
ขายไม่ได้นะ
ใช่พวกไก่หนุ่มที่จับมา เช็คครั้งแรกครั้งสองผมก็ฉีด
ครับ
ทีละ 0.2 0.3 ก็ ผมว่ากล้ามเนื้อมันกระโดดดีนะพวกนี้มัน
ถูกต้องเลยครับ
ระเบิดกล้ามเนื้อดี
ถูกต้องเลย
ครับ
เนี่ยตัวนี้ดี
ถูกต้องเลยครับ
สุดยอด
เพราะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ลำปำมาตลอดนะครับมันก็พอรู้สรรพคุณในตัวไหนที่ เราต้องการอย่างเงี้ยอย่าง มีพวกที่ช่วยย่อยอย่างเงี้ย ที่
ครับ
อาหารไม่ย่อยเราก็ใช้ตัวพวกนี้แล้วก็มีพวกแก้วหวัด
ครับ
ของลำปำผมก็ใช้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะอยากรู้อะไรมากกว่านี้ไหมครับอยากความรู้มากกว่านี้นี่
มา
คนวิจัยเลย
เดี๋ยวต้องถามป๋า